เนาะใช่ไหม โอ้โหโดนไปหลายคอกเลยนะคะ ก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อที่แท้ทำไมถึงได้รู้ว่าผักผลไม้ทำไมต้องห้าสีถูกไหมคะ นี่เป็นเหตุผลว่าผักผลไม้ห้าสีสามารถต้านมะเร็งได้ดีที่สุดนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระ บางคนเคยได้ยินแล้วแหละ วิตามินซีก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมวิตามินอีก็ใช่นะ ตัวนั่นก็ใช่ตัวนี้ก็ใช่ แล้วเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วสารต้านอนุมูลอิสระมันมีความแรงไม่เท่ากัน บางตัวก็มีความแรงเยอะ บางตัวก็มีความแรงน้อยนะคะ วันนี้ค่ะเขาบอกว่าสารต้านอนุมูลอิสระพวกวิตามินซี วิตามินเอ วิตามินอี พวกนี้หรือพวกแร่ธาตุเนี่ย มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์น้อยที่สุดค่ะ เนี่ยน้อยก็คือเนี่ยค่ะอยู่ข้างล่างสุดเลย แต่อะไรคะต่อมากลูต้าค่ะ คิว โค คิว เทน ไฟโตนิวเทนอยู่ตรงนี้ อะไรสูงสุดคะ เอส โอ ดี เอส โอ ดี เรานะคะอยู่สูงสุดของฐานพีระมิดเลย ความหมายคือว่า เอส โอ ดี เราเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์สูงที่สุดค่ะ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแบบเชิงรุกด้วย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเชิงรุกกับเชิงรับมันต่างกันยังไง แต่ให้รู้เถอะว่าตอนนี้ค่ะ เอส โอ ดี เรามีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดนะคะ ให้มั่นใจได้เลย เพราะวันนี้เราต้องออกไปเดินท้องตลาดแหละ เราไปแนะนำเขา โอ้ยพี่กินวิตามินซีอยู่ โอ้ยพี่กินวิตามินอีอยู่ โอ้ยพี่กินโคคิวเทนอยู่ พี่กินกลูต้าอยู่ บอกเขาเลยค่ะว่าเอาข้อเอาหน้านี้ไปเขาดูเลย พี่แต่หนูเรียนมานะ เขาบอกว่า เอส โอ ดี มันได้สูงสุดเลยนะ แล้วมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเชิงรุกด้วย เดี๋ยวหนูจะอธิบายให้ฟัง โอเคไหมค่ะ ขอรูปเมื่อกี้นิดนึงนะคะ